สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวดี โดยเฉพาะเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของกลุ่ม LGBTQ นะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมามีการบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในประเทศเนปาล เมื่อมายากูรุง ซึ่งเป็นหญิงข้ามเพศ และสุเรนทราปานดี ได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นับเป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียใต้ค่ะ พวกเขาต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธินี้มานานกว่า 2 ทศวรรษ มาวันนี้สิทธิของ LGBTQ จึงเป็นจริงในเนปาลแล้ว นี่คือเรื่องราวโดยสรุปของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ LGBTQ ในเนปาลค่ะ หลังจากคำแนะนำของศาลฎีกาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เนปาลได้เริ่มอนุญาตให้การแต่งงานระหว่างเพศเดียวกันถูกต้องตามกฎหมาย มายากูรุง ซึ่งเป็นหญิงข้ามเพศวัย 38 ปี และสุเรนทราปานดี วัย 27 ปี จึงได้ยื่นใบสมัครแต่งงาน และได้รับอนุมัติเป็นคู่แรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา มายาและสุเรนทราเป็นคู่รักมานานกว่า 8 ปี และแบ่งปันชีวิตร่วมกันมาตั้งแต่ 6 ปีที่แล้ว แต่การแต่งงานของพวกเขาถูกมองว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย จนกระทั่งมีคำสั่งศาลล่าสุด นับเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่สำหรับ LGBTQ หลังการต่อสู้อย่างยาวนาน เนื่องจากคู่รักเพศเดียวกันในเนปาลต้องเผชิญกับการถูกเลือกปฏิบัติ และความรุนแรงทางสังคม ไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเปิดเผยได้ มายากล่าวว่าตอนนี้สังคมเปิดรับเขามากขึ้น และ LGBTQ รุ่นต่อไปจะได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้น ซึ่งมายารู้สึกดีใจมาก และหวังว่าการแต่งงานของเขาและเธอจะเปิดประตูให้กับ LGBTQ รุ่นอื่นๆต่อไปในอนาคตท่ามกลางการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับประเด็นการรับรองการแต่งงานเพศเดียวกันทั่วภูมิภาคเอเชีย ประเทศไต้หวันได้กลายเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ผ่านกฎหมายอนุญาตให้การแต่งงานเพศเดียวกันถูกต้องตามกฎหมายเมื่อปี 2562 ต่อมาเนปาลก็ได้ประกาศใช้คำสั่งศาลฎีกาอนุญาตให้การสมรสระหว่างเพศเดียวกันเป็นสิ่งถูกต้องตามกฎหมายในประเทศ โดยมายากูรุงซึ่งเป็นหญิงข้ามเพศและสุเรนทราปานดีได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างเป็นทางการในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 และนับเป็นคู่แรกในประวัติศาสตร์ของเนปาลที่ได้รับสิทธิดังกล่าวในขณะเดียวกันศาลฎีกาของอินเดียได้ออกคำตัดสินเมื่อเดือนสิงหาคม 2565 ขยายความหมายของคำว่าครอบครัวภายใต้กฎหมายอินเดียให้รวมถึงความสัมพันธ์ของคู่รักเพศเดียวกันซึ่งนำไปสู่การยอมรับสถานภาพการอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาของคู่รักเพศเดียวกันในอินเดีย อย่างไรก็ตามการแต่งงานเพศเดียวกันยังไม่ถูกกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบในอินเดีย ขณะที่ประเทศอิสราเอลก็ยอมรับเพียงการแต่งงานของเพศเดียวกันที่จัดขึ้นในต่างประเทศเท่านั้น แม้ว่าทั่วเอเชีย จะยังไม่มีมาตรฐานกลางสำหรับการอนุญาตการแต่งงานเพศเดียวกัน แต่หลายประเทศ เช่น ญี่ปุ่น ฮ่องกง และกัมพูชา ได้เริ่มมีมาตรการรองรับสิทธิประโยชน์บางส่วน ให้แก่คู่รักเพศเดียวกันในระดับท้องถิ่น และก้าวอันสำคัญนี้ของเนปาลได้สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางเชิงบวกในการต่อสู้เพื่อสิทธิของชาว LGBTQ ทั่วเอเชียในอนาคต ซึ่งเราต้องจับตามองกันต่อไปนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่นะคะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ส่งคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะ แล้วก็ขอเชิญกดติดตาม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ